เอาเลยไหมโกะ
เอาเลยค่ะ มาเลยค่ะ สักหนึ่งท่อนเพลง
ติ้วติ้ว ติ้ว ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา
พี่ปู พี่ปู
แต่มันไม่มี ค่าใดเมื่อไม่มีเธอ
อืม พี่ปูพงศิษฐ์นะคะ
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด
อุ้ย
เรื่องทำนองน่ะไว้ใจได้โกะ
ค่ะ
แต่เรื่องเนื้อเราไม่เน้น
<laughs>
ร้องผิดร้องถูกก็อย่างว่านะ
ไม่เป็นไรเสียงดี
เสียงดีฮะ
เสียงใช้ได้เลยค่ะ
อาศัยเน้นเสียงเอากับหน้าตาเลยแหละโกะ
หน้าตาหล่อเว้ยวันนี้แต่งตัวหล่อมาก
<coughs> ก็
เสื้อตัวนี้สามวันละ
เห็นพี่ปูแกชอบใส่เสื้อลายสก๊อตโกะ ก็เลยใส่ด้วยครับ
<laughs> ได้เสื้อใหม่ใส่มาสามวันแล้วนะคะ
ลืมเอาผ้าคาดหัวโกะวันนี้
เออ
นะฮะ ฝีมือเพื่อนนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้
ปลูกได้ขยายเป็น
ขยายเป็น ก่อนอื่นนะต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ทางแฟนเพจเกษตรนอกโรงเรียน
ค่ะ
ของเรานะเนื่องจากว่าตอนนี้มีข้อความเข้ามาเต็มไปหมดเลยโก
โอ้น้าหนวดแชทไปไม่ตอบเลยเกิดอะไรขึ้นเป็นห่วงนะ เห็นเงียบหายด้วยไม่มีคลิปใหม่ๆเลย
เป็น เป็นห่วงจริงหรือเปล่าฮะ
เป็นห่วง
บางคนบอกว่าเอายัง อยู่หรือยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮะ
ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> โมเมนต์ตุยไปละบอ
<coughs> คือต้องบอกตรงว่านะครับเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนอากาศมันเปลี่ยนแปลง
อ่า
นะครับนครพนมเนี่ยมันร้อนร้อนเสร็จแล้วมีฝนมาระยะหนึ่งเสร็จแล้วก็มาเข้าหนาวอีก
สิบหกองศา สิบสี่องศา
ใช่ สิบสี่ถึงสิบหก องศานะฮะก็ทำให้อ่าร่างกายอันบอบบางผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันปรับสภาพไม่ทัน
ก็เลย
ก็เลยเปื่อยฮะ
เปื่อยไปเลยนะคะ
ฮะเปื่อยตอนนี้ยุ่ยหมดแล้วฮะ
<laughs> ไม่สบายนะคะ เป็นไข้เป็นหวัดไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ไม่สบาย แล้วอ่ารู้สึกว่าปีนี้รู้สึกว่าเป็นนานมากกู
อืม
เป็นนานมากแล้วก็แต่ว่ามันมันก็ไม่ถึงกับว่ารุนแรงอะไรมากมายแต่มันครั่นเนื้อครั่นตัวนะฮะปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะ
อืม ค่ะ ไม่สามารถมาพบสื่อได้
อ่ากระส่ายกระสับนะฮะตับไตไม่ทำงานอะไรประมาณนี้นะฮะ
เยอะแล้วค่ะ อย่างนั้นเยอะแล้วค่ะ
<laughs> นะครับก็เลยต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ตอบท่านผู้เดียวนะ
<laughs>
คือผมไม่ตอบใครเลยคือบางทีพอเราจ้องโทรศัพท์นานๆเนี่ยกู
เวียนหัวไปแล้ว
มันทำให้เราเวียนหัว นะพอเวียนหัวแล้วไม่รู้เป็นอะไรอยากไปแต่คาราโอเกะนะฮะทีนี้
อ้าว <laughs> แล้วไม่ได้ไปด้วย
<laughs> ไม่ได้ไปเนี่ย
โอ้ยลำบากเลย
พอไม่ได้ไปเสร็จปุ๊บนะฮะมันเกิดความอ่า
กระอักกระอ่วนเป็นอย่างมาก
กระอักกระอ่วนไม่ใช่นะฮะร่างกายมันกระอักอยู่ข้างในลงแดงนะก็เลยก็เลยขอสักเพลงหนึ่งวันนี้
ลงแดง
<laughs> นะครับอันนี้จริง
นี่ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้อาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะฮะตามลำดับ
ก็เลยมาบอกพี่ๆให้ทราบ
ก็เลยมาบอกนะก็เลยมาบอกแล้วก็มามามากราบขอโทษจริงๆอันนี้อันนี้พูดจากเรื่องจริงนะครับ
อืม
นะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากได้พันธุ์มะเดื่อบ้างอยากสอบถามนู่นสอบถามนี่นะฮะ
แล้วมีไหมคะพันธุ์มะเดื่อ
พันธุ์มะเดื่อตอนนี้เขาไม่ค่อยมีฮะทำไม่ทันเลยเนี่ยดูดิเนี่ยยังอยู่อย่างนี้ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะคะพี่ๆคะเนี่ย
เพิ่งแตกตานิดนึงวันนี้ก็จะเอามาเปลี่ยนดินเพราะว่าไม่ไหวแล้วมันมันหลายวันพูดนะครับ
ค่ะ
นะก็อันนี้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆนะนะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะกลับมาทุกอย่างมันก็จะเริ่มกลับเข้ามาเป็นปกติ แต่คงจะไม่ได้กลับไปย้อนอ่านย้อนหลังแล้วแหละนะฮะก็เราต้องเราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นะโกเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
อ่าเดี๋ยวนะฮะเอาวันนี้เดี๋ยววันนี้ก็มาแนะนำนิดนึงไหนๆเข้ามาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกล็ดเล็กๆใช่
มีอะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากเหมือนเดิม
อ่าของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่านี่คือมะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรโก
ค่ะ
ที่เราชำใส่ถุงชำไว้แบบนี้
ค่ะ
นะครับ แต่ทีเนี้ยพอเราชำใส่ถุงชำแบบนี้ส่วนมากเนี่ยเราก็เสียบจนเขาเนี่ยรอให้เขาเจริญเติบโตนะรอให้เขาแตกใบแล้วก็แข็งแรง แล้วเราจึงมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใช่ไหม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการนั้นอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะมันช้าไป
มันคือบางทีเนี่ยด้วยความที่รากของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยเขาเต็มถุงแล้วเขาเต็มถุงแล้วรากเขาอยากจะแพร่ออกข้างนอก
อืม
เห็นไหมฮะอยากรากจากจะออกข้างนอก แต่ออกไม่ได้เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดอยู่ในถุงชำ เห็นไหมฮะนี่ดูรากคุณดูรากนะนี่รากใหญ่รากเมนก็มีแบบนี้นะฮะ แต่ถูกขดอยู่ในเนี้ยก็ไปไหนไม่ได้รากที่ออกมาใหม่ก็อ่าเปื่อยบางทีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบเนี้ยเราก็ต้องทำการเปลี่ยนดินให้เขา
อืม
พอเห็นว่าตาเริ่มแตกแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนดินได้เลย
อืม
อันนี้ผมเปลี่ยนให้ดูนะดินนะเวลาเปลี่ยนดินเนี่ยผมจะไม่ใช้เพราะว่าดินที่เราปลูกอุทุมพรเนี่ยเราใช้ดินเหนียวในการปลูก แต่ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนดินเนี่ยเราก็เอาพวกนี้ออกครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะฮะ
ไม่ต้องกลัวรากมันกระทบกระเทือนเลยใช่ไหมเพราะมันเป็นอุทุมพรเนาะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้เดี๋ยวเขาแตกรากใหม่ออกมาจะสวยกว่าเก่าเลยนี่ นะฮะแล้วเราก็มาใช้วัสดุดินที่เราปลูกนะครับ ดินที่เราปลูกพี่ๆก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะฮะเพราะว่าผมผมจะใช้ ตัวดิน ดินสูตรเดิมนะครับ สูตรนี้สูตรเดียวสูตรเดิมทั้งชำทั้ง ทั้งชำทั้งปลูกนะฮะ ก็คืออ่าสูตร สี่สองหนึ่งนะฮะมะพร้าวสับสี่ส่วน นะฮะแล้วก็ดินปลูกสองส่วนแล้วก็ขี้วัวแห้งหนึ่งส่วนเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ปุ๊บ อ่าใส่ลงไปเลย แล้วก็ เหยาะปุ๋ยลงไป อ่า
เห็นเห็นปุ๋ยใส่เยอะๆอย่างนี้คือเป็นปุ๋ยผสมกับสารปรับปรุงดิน
ใช่มันเป็น
ไม่ใช่ปุ๋ยเพียวๆนะคะ
อ่ามันเป็นอินทรีย์เคมี
ก็ถ้าเพียวๆเนี่ยอาจจะเค็มนะพี่ๆค่ะ
เพียวๆอย่าอย่าอย่าใส่เยอะอะเพียวๆใส่แค่สามสี่เม็ดก็พอฮะ
อันนี้คือผสมแบบเจือจางมาไว้แบบให้น้าหนวดใส่ได้สบายๆนะคะ
เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วแค่นี้เราก็เอาสามารถที่เราจะรดน้ำทุกวันรดน้ำให้ชุ่ม
อ่า
แบบนี้สามารถที่จะไปวางกลางแดดได้นะกูวางกลางแดดก็ได้หรือว่าวางในที่ร่มก็ได้เพราะว่าเขายังไม่แตกตา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะอ่ะนี่คือเกร็ดเล็กๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วเจอกันใหม่อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้นนท์ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายก็
ค่ะ
เสื้อสวยไหม
หล่อมากวันนี้ท่าน
ใช่ฮะ
เออขอ
Made in India ก็ <laughs> บายบาย
<laughs>